หลักสูตรกองทุนลดหย่อนภาษีครับขายได้สับเปลี่ยนเป็นเนี่ยเรียนเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนลดหย่อนภาษีครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงื่อนไขของกองทุนแต่ละประเภทครับสิทธิ์ในการซื้อต่างๆครับไปจนถึงสินทรัพย์ที่ลงทุนและดูเรื่องของเงื่อนไขที่หลายคนมักจะพลาดครับสิ่งที่ต้องระวังครับอันดับแรกคือการซื้อเกินสิทธิ์ครับยังมีเรื่องของการขายก่อนกำหนดด้วยครับถือไม่ครบตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับเรื่องของภาษีต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นกำไรต้องมาเสียภาษีคืนภาษีแล้วเนี่ยยังต้องจ่ายเงินเพิ่มหรือว่าดอกเบี้ยอีก 1.5% ต่อเดือนด้วยครับใครที่ไม่มั่นใจว่าที่ผ่านมาทำผิดหรือเปล่าจะต้องแก้ไขอย่างไรนะครับสามารถมาศึกษานะครับแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเคลียร์ทุกประเด็นที่ต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของกองทุนลดหย่อนภาษีกันไปเลยครับ